ทุกคนค่ะที่นี่ปางหวันนะคะ จุดที่เป็นมาแคมปิ้งกันที่จังหวัดราชบุรีนะคะคุณแม่ออนค่ะคุณแม่ออนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่เล่าให้ฟังหน่อย story เนี่ยตั้งแต่เปิดปางหวันเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยกี่ปีแล้วเริ่มเปิด
ห้าหก
เริ่มเปิดให้แคมปิ้งปีห้าหกปัจจุบันปีหกห้านับไป
สิบปี
สิบปีนะซึ่งที่นี่เนี่ยเดี๋ยวเปิ้ลบอกก่อนเลยว่าที่มันมากางเต็นท์นะคะมีให้เลือกถึงสองจุดด้วยกันซึ่งคุณแม่ให้มองวิวด้านหลังเนี่ยจะเรียกว่าวิวภูเขาซึ่ง story ตรงนี้เนี่ยคุณแม่มีการเตรียมตัวหรือปลูกอย่างเงี้ยก่อนที่จะมาเปิดถึงห้าปีเลยทีเดียว
เริ่มตั้งแต่ปีห้าสอง
แล้วก็ให้เริ่มแบบให้เข้ามาแคมปิ้งได้ปี
ห้าประมาณห้าหก
คือมีการเตรียมกว่าจะได้มีความสมบูรณ์แล้วก็สวยงามขนาดนี้นะคะแล้วก็ที่ไฮไลท์เลยที่นี่ก็คือเปิ้ลชอบวิวสนวิวสนเนี่ยปลูกต้นกำเนิดเขาเนี่ยตอนปีไหนนะแม่
ต้นปีห้าสอง
ต้นปีห้าสองจนถึงปัจจุบันนี่หกห้าแล้วนะเกือบ สิบสามสิบสี่ ปีและอีกหนึ่งจุดในการกางเต็นท์ก็คือไฮไลท์เหมือนกันเขาเรียกว่าโซนนั้นเรียกว่าริมแม่น้ำเนาะ
ริมน้ำ
ริมน้ำร่มรื่นถ้าเกิดใครที่อยู่ location ริมน้ำหรือวิวภูเขาก็สามารถที่จะเดินเล่นชมวิวในที่ปางหวันที่นี่ได้รวมถึงเล่นน้ำได้ถ้าเกิดใครบอกว่าเอ๊ะฉันมาครอบครัวใหญ่มีบ้านพักไหม
มีสี่ห้องด้วยกัน
มีสี่ห้องด้วยกันก็เด็กๆหรือผู้ใหญ่หรือน้องๆที่อยากมาแคมปิ้งกันก็นอนเต็นท์ใครไม่มีเต็นท์ก็สามารถติดต่อแอดมินที่ช่องทางข้างล่างนี้นะคะใครอยากมาจองที่พักนะสอบถามกันมาก่อนสองช่องทางนะคะหนึ่งก็คือเพจ Facebook นะคะก็คือปางหวัน
โฮมสเตย์
โฮมสเตย์อีกหนึ่งช่องทางนะคะคือ ไลน์ at Official นะคะก็คือ แอดปางหวันตามด้านล่างนี่เช่นเดียวกันใครอยากเที่ยวสอบถามแอดมินก่อนหรือถ้าเกิดจองแล้วไม่ติดแล้วจริงๆมีเบอร์ในเพจ Facebook เดี๋ยวมันแปะเบอร์ให้ด้วยตามนี้เลยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวตอนนี้ต้องขอขอบคุณทีมงานแล้วก็บรรยากาศสวยงามเติมพลังเต็มที่แล้วตอนนี้เดี๋ยวเดินทางกลับกรุงเทพต่อขอบคุณคุณแม่นะคะสวัสดีค่ะ มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็คือรถรู้สึกว่าจะมีปัญหาสตาร์ทเหมือนจะแบบว่าเมื่อกี้ดับรถไปแล้วสตาร์ทไม่เต็มเหมือนแบตเตอรี่จะหมดไม่เป็นไรทุกคนอย่างที่เปิ้ลบอกกันในเทปที่แล้วว่าเปิ้ลมีตัวช่วยดีๆนั่นก็คือให้เราแชร์ LOMA กับตัว LOMA นะคะนั่นคือบริการฉุกเฉินของทาง Autobacs Outside Service ที่เขาก็จะมี partner นะคะให้บริการฉุกเฉินช่วยเหลือเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและจะมาหาเรานะคะภายใน สามสิบ นาทีตอนนี้เดี๋ยวเปิ้ลนะคะจะลอง add ไลน์เข้าไปนะคะซึ่งก็มีบริการดีๆนะคะรถเสียกลางทางมีปัญหาทักไลน์แล้วก็แชร์ LOMA ได้เลยเริ่มนะก็กดไปที่ ไลน์ Official เขานี่เลยทุกคนเห็นไหมกล้อง เขียนว่า LOMA เดี๋ยวเราจะลองเพิ่มเพื่อนไปนะคะ add friend เดี๋ยวลองทักไปก่อน สวัสดีค่ะ รถเสียค่ะ ดูนะว่าแอปของเขาจะรวดเร็วไหมตึ๊บ แล้วก็ลองบวก location ไป เราอยู่ตรงบิ๊กซีเมื่อกี้แวะซื้อของนะคะ กดติ๊กไป แล้วก็แชร์ เริ่มแชร์ไป สิบสี่จุดศูนย์เจ็ด นี่ค่ะ เขาทักกลับมาแล้ว สวัสดีคุณลูกค้าขอเบอร์ เอาใส่เบอร์ไปก่อน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ แล้วก็จะติดต่อกลับ แน่ ไวเหมือนโกหกโทรมาแล้วค่ะ เดี๋ยวรับสายแป๊บนึงนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตาม location เลยค่ะที่แชร์ไปค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ รวดเร็วมากเลยค่ะ ติดต่อกลับมาแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึงเขาบอกว่ามี partner อยู่ใกล้ๆด้วย เดี๋ยวเจอกันจ้า ทุกคนค่ะ มาแล้ว แชร์ LOMA เรียกง่ายนิดเดียวนะคะ Autobacs ที่เป็น outside service นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาพี่เข้ามาพี่สวัสดีค่ะพระเอกของเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เย้ ที่เมื่อกี้เนี่ย ดับรถไปแล้วสตาร์ทเหมือนไม่ติดเสียงมันก็แก๊กแก๊กแปลกๆอะค่ะ
ครับ
พี่ช่วยดูให้หน่อยว่าน่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ครับเดี๋ยวเบื้องต้นเปิดฝากระโปรงรถก่อนครับ
ได้เลยค่ะ เชิญพี่เลยค่ะ
ครับ
ดีนะ ที่เราอะฉลาดแล้วก็มีในเรื่องของแอปพลิเคชัน แล้วก็ติดตามในเรื่องของ Autobacs ตลอดเลยว่าเขามีบริการดีๆอะไรบ้างนะคะ เป็นฮีโร่เลยจริงๆ ที่จะมาช่วยเหลือฉุกเฉิน ให้กับผู้หญิงอย่างเรา ถ้าเกิดสมมุติกรณีเป็นคุณผู้หญิงมีปัญหาก็ลองทำตามกันได้นะ เนี่ย ภายใน สามสิบ นาทีจริงๆ อ่า ตึกติ๊กตึกติ๊ก
ครับ
คนสวยก็จะไม่แย่
อาการอาการแบบนี้น่าจะเกิดจากแบตเตอรี่นะครับ ก็เดี๋ยวเบื้องต้นผมจะมีการพ่วงแบตนะครับและให้ลูกค้าเข้าไปตรวจเช็คที่สาขาเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดนะครับซึ่งเพิ่งเปิดใหม่
อืม อ๋อ เพิ่งเปิดใหม่ด้วย
ใช่ครับ
ตรวจเช็คเนี่ย มีฟรี ยี่สิบห้า รายการหรือเปล่า
มีฟรียี่สิบห้ารายการด้วยครับ
ทุกคนค่ะ
ก็คือตรวจเช็คให้ทุกอย่างเลย
ของฟรีเราชอบค่ะ โอเค ยังไม่รอช้าค่ะ ไปค่ะขอบคุณค่ะคุณพี่รบกวนหน่อยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับครับ
เชิญเลยค่ะ พ่วงแบตได้เลยถึงแล้วทุกคน โอ้ใหญ่มากเลย อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม วันนี้รับบริการที่ไปตรวจเช็คด้านนอกมาเมื่อกี้ฉุกเฉิน
พี่ค่ะ ใช่ค่ะ เมื่อกี้มีรถแชร์ LOMA นำทางมา
ครับ
ที่นี่เป็นสาขาใหม่ด้วย
ใช่ครับ มีตรวจเช็ค ยี่สิบห้า รายการฟรี เดี๋ยวเราตรวจเช็คให้ได้เลยครับ
งั้นฝากรถคันนี้กับพี่เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ครับผมครับ
บริการดีดีฟรี ยี่สิบห้า รายการ จะพลาดทำไมคะ จัดไปเลยสิคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปดูพูดคุยเพิ่มเติมกันนะคะ กับช่าง Autobacs Outside Service ว่ารถคันนี้เนี่ยนอกเหนือจากช่วยเหลือเปิ้ลเมื่อกี้นี้แล้วเนี่ยเขามีบริการอะไรอีกบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เปิ้ลน่ะอยากจะรู้ในเรื่องของตัวแชร์ LOMA หรือว่า LOMA ของเรา เดี๋ยวก่อนอื่นที่จะคุยกันแนะนำตัวนิดนึงพี่ชื่ออะไรคะ
ผมชื่ออาทิตย์ครับ เป็นหัวหน้าช่างของสาขาเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดครับผม
อ๋อเป็นหัวหน้าช่างของที่นี่ด้วย
ครับผม
ก็คือว่าเวลาเราแชร์ location กันเนี่ย location เขาก็จะส่งมาสาขาที่ใกล้เพื่อไปช่วยเหลือเราที่อยู่ใกล้ๆเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
นอกเหนือจากเคสที่พ่วงแบตแล้วเนี่ยรถคันนี้มีอะไรบ้าง
สตาร์ทไม่ติด
สตาร์ทไม่ติด
ครับ เครื่องดับกลางอากาศหรือ
เครื่องอยู่ขับขับเครื่องดับก็แชร์ LOMA ได้
ครับ หรือน้ำมันเครื่องรั่วที่พื้นมีน้ำมันเครื่องรั่วหรือน้ำมันเชื้อเพลิงรั่วทุกอย่างเราดูแลได้หมดครับผม
ได้หมดเลยนี่ตัวอย่างเช่นอาทิเฉยๆนะแต่อยากรู้จักรถคันนี้มากยิ่งขึ้นพาไปดูใกล้ๆได้ไหมคะแอบให้พี่เขาเปิดให้ดูเปลือยให้ดูเลยว่ารถโมบายคันนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ
ครับ เชิญ เชิญ ครับ ก็สำหรับลูกค้าที่
ค่ะ
ต้องการใช้บริการการเปลี่ยนยางนอกสถานที่นะครับ ก็มีบริการเหมือนกัน พร้อมถ่วงล้อเลย
ว้าว
อุปกรณ์ตามมาตรฐานเลยครับผม
นี่คืออุปกรณ์มาตรฐานถูกหยิบมาอยู่บนรถคันนี้
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถที่จะ onsite outsite ไปหาลูกค้าได้ถึงที่รถ
ใช่ครับ
ตาม location ที่ลูกค้าแชร์ไปเลย
ใช่ครับ
ว้าวสุดยอดมากแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องล่ะพี่
ครับ น้ำมันเครื่องเราก็สามารถออกไปดูแลให้ลูกค้าได้ พร้อมตรวจเช็ค ยี่สิบห้า รายการให้เลยครับผม
สามารถที่จะ service เรื่องยี่สิบห้ารายการได้ด้วย
ใช่ครับ
สุดยอดมากค่ะท่านผู้ชมคะ
ครับ
ในเรื่องของยางอย่างเงี้ยค่ะสมมุติว่าเกิดปัญหายางแบน
ครับ
แต่ทีนี้ดันเป็นลูกค้าผู้หญิงเหมือนเปิ้ลอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราจะรู้ได้ไงว่าเราควรเปลี่ยนยางเมื่อไหร่ดี
เบื้องต้นนะครับ ก็อาจจะดูเรื่องของสัปดาห์ยาง
ค่ะ
ปียาง
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูเรื่องของการใช้งานของลูกค้าด้วย บางทีปียางไม่ถึง สองปี
อ่า
แต่ลูกค้ามีการใช้งานเยอะ อ่า อันนี้อาจจะต้องดูเรื่องของการสลับยางอีกด้วย
อ๋อ
สลับยาง หน้าสัมผัสยาง คือต้องดูรายละเอียดย่อยด้วย
เหมือนรายละเอียดการขับขี่ไลฟ์สไตล์ของเราอย่างใดอย่างหนึ่งมาก่อนก็ต้องดูตามหน้างานแล้วค่อยแนะนำกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับก็ถ้ายางรั่วยางแตกก็สแกนหา
นะคะ
LOMA ได้เลยครับ
อืมก็เมื่อกี้ง่ายๆอย่างที่เปิ้ลบอกไปว่าเราก็จะมีในเรื่องของ ไลน์ at Official นะคะซึ่งเราก็เมื่อกี้อย่างวิธีการที่เปิ้ลทำไปเปิ้ลก็ add ไลน์ไปแล้วก็มีการพูดคุยเมื่อแอดมินตอบกลับมาว่าเราอยู่ที่ไหนเบอร์โทรอะไรพอเราพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาแค่นิดเดียวเขาก็โทรกลับมาแล้วก็แค่แจ้งพิกัดแล้วก็แชร์โลมาพี่ฮีโร่พระเอกของเราก็มา
ครับ ครับ
ถึงหน้างานตัวเป็นๆเลยนะคะแล้วก็พร้อมในเรื่องของ
ครับ
service ต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะที่นี่เนี่ยมีจุด service ที่มาตรฐานครบวงจร
ครับ
จะบอกว่าใหม่กิฟจริงๆเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ครบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยางและมี Promotion ด้วยไหมคะ
ครับ มี Promotion ครับ แล้วตอนนี้ Promotion ยางนะครับ สามแถมหนึ่งนะครับ ลูกค้าต้องการงบประมาณเท่าไหร่เงี้ยเข้ามาคุยกันก่อนได้
แต่ถ้าเกิดไม่มีเงินสดผ่อนได้ไหม
ผ่อนได้ครับ ผ่อนได้
ผ่อนได้ค่ะทุกคนผ่อนได้เจ้าแม่เงินผ่อนมาค่ะเจ้าพ่อเงินผ่อนก็มาค่ะถ้าเกิดอยากติดต่อต้องติดต่อช่องทางไหนบ้างเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรให้ตามนี้เลยหรือคุณจะ
ครับ ครับ
Add ตามลิงก์นี้เลยก็ได้นะคะ เพื่อเป็นช่องทางให้คุณได้แชร์ LOMA ช่วยเหลือคุณฉุกเฉิน สบายใจแน่นอน อย่าลืมนะคะ คิดถึงเรื่องบริการฉุกเฉินนะคะ มาที่เดียวจบค่ะ Autobacs Japan Number One ครบวงจรเรื่องรถทุกสิ่งอย่าง วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับผมครับ
ความช่วยเหลือในวันนี้รวมไปถึงข้อมูลดีๆ
ครับ
ในการแชร์ให้กับผู้หญิงอย่างเปิ้ลเพื่อเป็นความรู้ให้กับท่านผู้ชมที่บ้านนะคะ
ครับ
ใกล้ปีใหม่แล้ว อย่าลืมตรวจเช็ครถกันก่อนนะคะ ก่อนเดินทางไกลด้วยความเป็นห่วงจากเปิ้ลจ้าแล้วก็ทาง Autobacs เองด้วยเขามี
ครับ
Promotion ดีๆ เยอะมาก เยอะจริงๆ ยางน้ำมันเครื่อง
มีทุก
จิปาถะ
ได้หมด
คือวันนี้พูดวันเดียวก็ไม่หมด
ครับ
ก็มาสอบถามได้ที่
ครับผม
Autobacs ทุกสาขาใกล้บ้านคุณ
ได้
พร้อมกับมีฟรีบริการตรวจเช็คฟรี
ยี่สิบห้ารายการครับผม
ฟรีชัวร์
ชัวร์ครับ
confirm
confirm ครับผม
โอเค ถ้าเกิดไม่ไม่มีไม่ฟรีนะ
ครับ
มาเล่นงานพี่อาทิตย์เลยนะคะ
ได้เลยครับ
<laughs> ที่ Autobacs
ยินดียินดีให้บริการครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้ต้องลากันแล้วจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย